ครับ สามสี่สี่สามสามสี่
โกโก้โก้
ขึ้นขึ้นไม่ได้
สิบเอ็ดแมนห้ากอล์ฟอ่ะสองเคสไหม สามเคสสิบสามซันจิ สามเคสเหรอ สามเคสตำรวจยี่สิบหก โอ้ยมึงก็เบิกรถเยอะจังเลย สี่เคส อืมมึงจะวิ่งจะทำไมก็เสี่ยว สิบเอ็ดแมนนับไปยังอ่ะสิบเอ็ดแมนอ่ะ อ่ะ โอ้โหเยอะเกินไปเป้าถ้ากูไปหนึ่งในนั้นกูก็เออแหละ ประมาณหกเคส
มีคนเอาศพไหมฮัลโหล มีคนอุ้มไหมมีคนอุ้มไหม มีคนอุ้มไหม
หมอ
พาไปหน่อยพาไปหน่อยพาไปก่อน พี่แบบมาอุ้มไหม
หมอมึงก็วี
ไปหลังบ้านไปหลังบ้าน
พีเกินไอ้เหี้ยมันน่าเกลียดไปปะวะ เห็นกูหมดแล้วมั้งน่ะไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยหมอน่าเกลียดเกินไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ย
ไหนอยู่ไหนตรงชั้นสาม
อืมนั่นแหละไอ้เหี้ยหมอกูจะไปด่าหมอให้ไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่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 อยู่นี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 ่
ลงข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
เชี่ยหมอโคตรน่าเกลียดเลยสัตว์มีส่งบ้านอย่างนี้เลยเหรอวะ ตำรวจครับตำรวจ กูเลยดิ ไม่เอากูเลยดิเฮียตำรวจ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีเฮ้ยเจเจเค
เจเจนี่เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิลงไปเอาดิ
ลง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 หน่อยลงหน่อยลงหน่อย เอาเลย
เชี่ยไม่เอาเลย
ออกมาบ้อง
อืม
พอพอแล้วตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
เห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเห็นกูไหมครับน้อง
ช่วยพี่วัดก่อนไหมพี่
ไปดิไปดิไปดิไปเลยไปเลยไปเลยมึงมาอยู่ทำไมไปเลยเดี๋ยวพ่อเองไปเลยไปเลย
ไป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 
เชี่ยหมอว่า
เดี๋ยวอาวุธด้วย
ไปไปส่งกระดาษหน่อยได้ไหมครับ
แล้วรถเราไปไหนอ่ะ
อ่าผมตมตรงเนี้ย
ที่หน้าบ้านเขาศพหนึ่งอ่ะหน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าบ้านศพ ของเรื่องนี้เนี่ย
สองโอเคครับ
โอเคเทคสอง ไม่มีรถเหรอหนูบ๊อบ
ใช่ครับเพราะผมอยากคุยกับหมอว่าหมอเขามาส่ง ASAP ถึงบ้านเลยอ่ะ เอาฮอมาส่งดาดฟ้าเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาขับแบบ วี พี มาลงจอดดาดฟ้า
ถ้าเขาขอความช่วยเหลือมันก็ได้แค่กันหลาดดิ
เออแบบจอด วี พี อ่ะ
อาสาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะขับฮออ่ะ
จะไปคุยกับหมอใช่ไหม
ใช่อยากคุยอ่ะอยากคุยอ่ะ ไม่ได้เนี่ยผมยอมไม่ได้เนี่ย มันเกินไปมันเกินไป
<laughs> ใจเย็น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 ใจเย็
อ่าโอเคโอเคโอเค
นเขาอาจจะมึนๆอยู่ก็ได้ เป็นใครก็มึนผมก็มึนตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาผมไปที่กะหลักก่อนได้ครับ
ฮะ
กะหลักก่อนกะหลักก่อนได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเราต้องไปคุยไอ้ไปไล่เคสอีก มันจะเสียเวลาฮะ มีตังค์สักพันสี่ไหมฮะตรงนี้
แป๊บนะ
ใช่มีสักพันสี่
มีเหมือนรู้ว่ามีบัญชีอะ
ผมขอยืมก่อนแล้วกันนะเอาไว้พาวรถอะไรเงี้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวยืมก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาคืน
ผมผมไม่เอาคืนหรอกแต่บอกบอกมือกับตำรวจหน่อยก็ได้นะ
แต่ผมไม่ทำอะไรเลยผมไม่ทำอะไรจะไปไหนเนี่ย
โทษโทษโทษหมดไปคุย <laughs> รถคลิกเลย ไอ้เซฟก็เยอะจ้ะ
ขวาฮะขวาฮะ ขวาอีกฮะขวาอีกฮะ ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย
รู้อะเราอะ
เอาแล้วดอกทำไมอ่ะทิ้งเงินเฉยเลย
คุณผิดโทษ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก กับพันห้าพี่ไม่ไหวพี่ขอพันสี่เลยกันนี่ แต่หมอแบบเชี่ยเจ๊งไอ้เหี้ยแบบพีพีจะส่งบ้านเลยไอ้สัตว์เกิน
ไอเนื้อก็ได้เลยไอเนื้อคนเดียวนอกน้ำไม้หมดเลย หมอครับ
ฉีกออกมาเลยนะครับ
มีอะไรถามหน่อยดิมันมีหมอคนนึงขับฮอไปส่ง ASAP อ่ะ อันนี้คืออะไรครับ
ฮะ
ส่งในบนบ้านอ่ะ
เดี๋ยวนะ รู้ไหมครับว่าใครอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ฮอสีอะไรครับ
ฮัลโหลมีใครรู้ป่าว่าฮอสีอะไรอ่ะที่ที่เข้าไปเข้าไปส่งบนบ้าน ASAP อ่ะ ฮัลโหล
ใครเห็นนะ
ต้องถามบ๊อบ
พี่บ๊อบครับ
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยนะพี่เพราะว่าเต็มหน้าบ้าน
เฮ้ย เอสเอฟมาหน้าบ้านเอสเอฟมาหน้าบ้านเร็ว
อ๋อสีเทาๆครับลุง หน้าบ้านเป็นแซมหน้าบ้าน
บ๊อบทำไมไม่เข้าวอครับ
เอสเอฟมาหน้าบ้าน
ผมรีโหลดอะไรอยู่ครับพี่
เออใครขับฮออ่ะใครขับฮอเข้าไปเนี่ย
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่แต่เป็นหมอเป็นฮอสีเทาๆครับพี่ๆจะไป
สีเทา
เทาๆขาวอะไรครับพี่
เทาๆขาว
เป็นฮอของ
ฝั่งโน้นไหมฝั่งโน้นไหมคะ
เป็นขาจอดเป็นก้านนะครับ
ไอ้ไม่เด๋ น่าเจอแล้วสีเทาๆแล้วเป็นก้านก้านลายเทาๆปะก้านก้านเทาๆปะ
ครับใช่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 
สเกาอยู่สเกาอยู่
หน้าบ้าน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 ใช่ใช่ใช่หน้าบ้านหน้าบ้าน
ผู้หญิงหรือผู้ชายรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เลยออกมาเจอเลยหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย
รอรอรอเล่นที่บ้าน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 
หกสาม หมอเด็กนะครับ
อ่า
หมอเรียกผมทำไมอ่ะ
อ่าขึ้นดาดฟ้าคุยกับ
สามอันครับ
คุยกับผมอ่ะคุยคุยเหรอครับ
ใช่ครับ
อะไรวะ ครับไม่ครับ
อ่า
เอ่ออะไรครับ ขอมายี่สิบบิตครับ
พี่บ๊อบครับคือเมื่อวานมันมีกรณีที่ หมอไปส่ง ASAP ที่บ้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
คือ ทางเราได้ไปหามาแล้วว่าเป็นใคร
ครับ
คือตอนเนี้ยทางเรารู้ตัวแล้วครับ
ครับ
แล้ว ตอนเนี้ย โทษที่ทางเราคิดไว้คือ ใบส้มครับแล้วก็ติดทันบนถ้าทำผิดพลาดอีกก็โดนปลดเลยครับพี่บ๊อบคิดว่าโอเคไหมครับ
เอ่อเรื่องนี้ผมไม่คิดอะไรครับแต่คือแล้วแต่หมอครับให้หมอตัดสินใจกันเองเลยครับผมแค่บอกเฉยๆครับว่ามันผิดอะแต่ถ้าหมอตัดสินใจอะไรกันลงโทษอะไรกันผมแล้วแต่หมอเลยครับหรือหรือตักเตือนอย่างเดียวก็ได้ผมก็ไม่ว่านะแบบว่าให้เข้มเข้มกว่านี้อีกอะครับเรื่องกฎอะหรือตักเตือนกันก็ได้ครับไม่ต้องจำเป็นต้องใบก็ได้ครับ
อืมแต่ว่ามันมันก็ผิดในระดับหนึ่งเลยครับในตามกฎมันก็ยังไงมันก็ต้องมีใบอยู่แล้วครับสำหรับพี่พี่คิดว่ามันโอเคไหมครับสำหรับ
ว่าผมผมยังไงก็ได้ครับหมอผมตักเตือนอย่างเดียวก็ได้ครับแต่แค่แบบว่ากระชับเรื่องกฎหมอหมออะไรอย่างเงี้ยทุกๆคนหน่อยครับแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องแบบให้ใบก็ได้ครับ
บทลงโทษนี้
เราไม่ถึงต้องขั้นใบหรอกถึงเออผมเสียหายก็เหอะตรงนั้นอ่ะที่จริงแบบว่าผมควรแบบว่าเนียนกว่าเนี้ยเออเขากำลังคุยอะไรกันอย่างเงี้ยเอออันนั้นผมเข้าใจครับแต่คือแบบไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นไงแต่แค่แบบอยากให้ตักเตือนกันดีกว่าถ้าไปมันก็เขาอาจจะแบบไม่มีกำลังใจก็ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับแค่ตักเตือนกันก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปหรอก
ครับขอบคุณพี่มากครับผม
ครับ ครับครับไม่เป็นไรครับมันไม่จำเป็นต้องไปหรอกครับมันไม่ได้ผิดพลาดที่แบบว่าอะไรขนาดนั้นอะถึงจะแบบไอ้นี่ก็เหอะถึงผมใจดีอะไรยังไงมันก็
พี่บ๊อบ
หมอครับไปส่งโรงพยาบาล
ครับรถผมบักอะ
แล้วแล้วก็ฝากขอโทษทุกคนด้วยเอาหายพี่บ๊อบหาย
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับฝากขอโทษด้วยนะครับ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอโทษครับ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างเช่นเออมันเขาทำอีกอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นอ่ะมันก็มันก็ควรโดนถึงขั้นโดนใบแล้วเข้าใจปะเออแต่คือการส่งบนบ้านอย่างเงี้ยมันเป็นน้อยครั้งที่จะแบบเจอนะเว้ยเอาจริงๆนะน้อยครั้งที่จะเจออะที่แบบหมอไปส่งบ้านอ่ะเพราะปกติอ่ะหมอแบบจะส่งกาลาดตลอดมันเหมือนหนึ่งในร้อยอะไอ้เหี้ยแล้วแบบทำอย่างนั้นอ่ะ
ครับครับครับกำลังไป
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยรถบักจังเลย อืมแค่เคสตัวอย่างมันหนึ่งในร้อยครับ ไม่อะไรหรอก ไม่ซีเรียสด้วย ไม่ถึงต้องขั้นไปหรอก ถึง ถึงจะเออผมแบบพลาดตรงข้อมูลก็เหอะแต่ผมก็ไม่อยากให้ใบเว้ย เล็กน้อยอ่ะแล้วตัวกูรถบัสไม่พักเลย กูจะโดนแทงไหมเนี่ย เออกูไม่โดนแทงแหละกูโดนชนตายไอสัตว์ เชี่ย
โดนหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
เออรออะไรครับ
โทษทีฮะโทษทีครับภาพไม่
ครับครับ
ไม่ต้องรีบให้ใคร อืม
โดนแทงอะโดนแทงอะบนโลก
หมอกูจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ
พี่กูเล่นพี่กูเล่นผมเยอะอยู่พี่
อืมอืม พี่ปูนอืมอืม
ทำไมเอายากจังอะแก๊งกูเองนะ
ไม่ไหวกับพี่เราพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มีพี่
แต่กว่าจะเอาตายนะ
อ่าเดี๋ยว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 ไปรถบ๊อบก่อนเลยก็ได้ ขึ้นรถคันไหนขึ้นได้
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย ห่อจะเอาเออเหรอแกมีใครอุ้ม
ไป หารอเลย
โอ้ พี่ พี่กูนเอาไปแล้วเอาขึ้นรถไปก่อนเลย
เจอบ้านเจอบ้าน
จะปัดจะปัด